ยินดีด้วยมากาตะคุง คุณได้เป็นตัวแทนของมารี in Season แต่ว่าซีซั่นของสตรอเบอรี่ยามากาตะมีแค่2 เดือน มากาตะคุงก็จะมีชีวิตอยู่ได้แค่2 เดือนเท่านั้นนะ ก็จะมีชีวิตอยู่ได้แค่2 เดือนเท่านั้นนะ จะมีชีวิตอยู่ได้แค่2 เดือนเท่านั้นนะ จะมีชีวิตอยู่ได้แค่2 เดือนเท่านั้นนะ
マガタ君頑張れ。絶対に私たちのイチゴをタイ人のみんなに広めてね。
商店街を歩いたらスイカ風
ほら、新鮮で美味しそうでしょ。
き氷
絶対に山形産のイチゴをタイ人のみんなに広めてね。
いたします。
มากาตะคุงขอนำเสนอความสดของสตรอเบอรี่จากญี่ปุ่น
います。
ในน้ำสตรอเบอรี่ยามากาตะ 100% MALEE in Season ให้คุณดื่มสดพร้อมคนญี่ปุ่น เฉพาะฤดูกาลนี้เท่านั้น ชีวิต limited ของมากาตะคุงจะสดแค่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไป